เกรท นำทัพศิษย์เก่า ฟอส แบงค์ ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี มหาวิทยาลัยรังสิต เปิดตัวคริส หอวัง กับบทบาท ครูผู้ฮีลใจนักศึกษา แห่งสถาบัน Gen.Ed มหาวิทยาลัยรังสิต ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี แห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยรังสิต สถาบันการศึกษา ผู้มุ่งมั่นและพัฒนาบัณฑิตคุณภาพจากการบริหารงานของ ดร.อาทิตย์ อุไรรัตน์ ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยรังสิต และ ดร.อรรถวิทย์ อุไรรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิต ล่าสุดทุ่มงบจัดงาน สี่สิบ ปี Anniversary of Rangsit University เปิดโอกาสและวาระสำคัญให้ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน รวมตัวมาแสดงความยินดีกันแน่นหอประชุมนันทนาการ สถาบันกีฬามหาวิทยาลัยรังสิต จังหวัดปทุมธานี นำทีมโดยพระเอกเกรท วรินทร มายด์ ลภัสลัล ฟอส จิรัชพงศ์ แบงค์ มนดบ เดนิส เจลีลชา เจ้าชายจิรพัฒน์ แบ่งปันประสบการณ์และความประทับใจในรั้วมหาวิทยาลัยที่ได้บ่มเพาะให้ทุกคนเป็นคนคุณภาพ
เราก็ สู้กันมานะครับ มหาลัยก็สู้กันมา สี่สิบ ปีนะครับ พัฒนามาก็ปีนี้เราก็ดีใจนะครับ แล้วก็เป็นการขอบคุณบุคลากร thank you ด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเราก็เป็นแนวทางที่บอกว่าเราจะพัฒนาต่อไปยังไงนะครับ โดยมีธีมแค่มีสามอันหลักๆนะครับ อันที่หนึ่งก็คือนักศึกษาคือหัวใจ ดูแลทั้งฮิวกายฮิวใจนะครับ แล้วก็ เราก็พัฒนาเรื่องชี้นำสังคม นะครับ แล้วเราก็ก้าวไปสู่ World Ranking University นะครับให้สูงขึ้นครับ
เป็นสี่สิบปีที่แบบลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากค่ะ
เยอะมากครับภาคภูมิใจครับ และเราก็จะทำให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยรังสิตนั้นภูมิใจยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันและศิษย์ในอนาคตครับ และทุกคนครับ
วางไว้ไหมคะว่าอ่ะสี่สิบปีเราก็ประสบความสำเร็จแหละ แล้ว สี่สิบ ปีหลังจากนี้มหาลัยรังสิตจะเป็นยังไง
ครับเราก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นการดูแลนักศึกษานะครับไม่ในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นวิชาการให้ครบพร้อมบริบูรณ์นะครับ ดูแลทางด้านจิตใจอย่างที่ได้นำเสนอข้างในแล้วนะครับ แล้วก็ดูแลความปลอดภัยนะครับ ต่างๆเพราะสมัยนี้มันน่ากลัวยิ่งขึ้นนะครับ เราก็มีอาจารย์โต้งนะครับ เป็นคนผู้ดูแลความปลอดภัยแห่งมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นบุคลากร น้องๆนักศึกษาหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็จะดูแลให้ดีครับ รวมถึงเราจะมีศูนย์วิชาการศูนย์เป็นเลิศที่ชี้นำสังคม ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การแพทย์นะครับ ซึ่งนำเสนอแล้วหรือศูนย์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทางด้านเทคโนโลยีเป็นต้นครับ
อ่ะอย่างวันนี้ค่ะมีอาจารย์พิเศษมาด้วยสาวสวยของเรายังไง
ครับ
อาจารย์อาจารย์คริสไงคะ
คะท่านอธิการบดี
เราก็คุณคริสเป็นมีความเป็นคุณครูสูงนะครับ อยากจะช่วยเหลือน้องๆนักศึกษาให้ฮิวกายฮิวใจนะครับ ให้ให้เวลาเด็กมี มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็น สภาวะทางด้านโซเชียลนะครับโพสต์อวดกันบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมคิดว่าเด็กสมัยใหม่ต้องมีทักษะตรงนี้นะครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราคำนึงเห็น
ครูคริสจะเสริมอะไรไหมครับ
พี่อยากเสริมอะไรไหมเราเป็นอาจารย์พิเศษ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์
มาเดี๋ยว
โอเค
ก็จริงๆแล้ว ขอบคุณมอรังสิตก่อนนะคะที่เชิญชวนคริสมาเป็น guest speaker เรียกว่าเป็นเหมือนอาจารย์พิเศษค่ะ เขาเปิดคอร์สนี้ขึ้นมาชื่อว่า Gen.Ed นะคะก็จะเป็นคอร์สสำหรับนักเรียนปีหนึ่งค่ะซึ่งพอคริสได้ยินอันนี้ปุ๊บคริสก็รู้สึกว่า นักเรียนปีหนึ่งเอ๊ะเราย้อนเวลาตอนที่เรากลับไป เรื่องที่เราคิดว่ามันใหญ่มากเลย ทุกวันนี้มันกลายเป็นเรื่องที่มันไม่ได้ใหญ่ แต่มันต้องมีวิธีที่เรารักษาใจของเราในทุกๆวัน สิ่งที่มันมากระทบในในชีวิตของคนแต่ละคนทุกๆวันนะคะเอ่อมันแรงไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นก็ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่ให้โอกาสคริสมาเป็นครูพิเศษมาแชร์ประสบการณ์เผื่อน้องๆจะเอาประสบการณ์ของคริสไปบวกลบคูณหารแล้วใช้กับชีวิตของตัวเองได้ด้วย
นี่มีโอกาสเจอลูกศิษย์หรือยังคือ
ยังไม่ได้เจอมีคน sign up ไหมอะกลัวไม่มีใครมาเรียนเดี๋ยวจะมีคนมาเรียนไหมคะ
มีครับมีครับเดี๋ยวเมษาเอ้ยมิถุนาจะเริ่มครับ
รุ่นพี่ค่ะ วันนี้มาแสดงความยินดีกับ
รุ่นพี่โอเค
มอรังสิตใช่ไหมคะ
ใช่ใช่รุ่นพี่ก็จริงๆก็ รู้สึก happy มากนะครับที่ได้กลับเข้ามาที่มหาลัยภาพเก่าๆตอนที่เราเรียนตอนที่เราทำกิจกรรมหลายๆอย่างความอบอุ่นหลายๆอย่างมันมันย้อนกลับมามีสิ่งเดียวเลยที่อยากจะบอกว่าสำหรับใครที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ที่ม.รังสิตเนี่ยก็อยากให้เขาแบบเอ่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในช่วงชีวิตมหาลัยให้ได้มากที่สุดแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการเรียนก็ไปพร้อมๆกันกับกิจกรรมเพราะเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกว่าโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายคนอาจจะใช้โซเชียลมีเดียในการ สร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าอะไรเงี้ยก็อย่าทิ้งการเรียนเป็นอันขาด ที่สำคัญหาในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ให้มันควบคู่ไปกับความสนุกผมว่าชีวิตในรั้วมหาลัยพอจบไปแล้วพอไปทำงานจริงๆแล้วอ่ะคุณจะคิดถึงก็อยากฝากรุ่นน้องไว้ประมาณนี้นะครับ
ท่านอาจารย์มีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมคะ
ครับก็
ไม่เป็นไรครับ
คือสิ่งอ๋อขอบคุณครับได้ครับ ก็คือว่าเราจะทำให้ทุกๆคนภูมิใจกับเรามากยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้นครับ